click สุขภาพ สวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้ click สุขภาพขอนำทุกท่านไปพบกับคลิปน่ารักน่ารักคลิปหนึ่งนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
พอเต้าหยิบกาดหมาตีติดทัดฟ้ากัน น้องบอสไปหยิบดอกอัญชันให้ แม่เต้าตี น้องวิทย์ไปเอาห้องทางไหนให้แม่เต้าตี อะไร นี่ใบชาพลูนี่ลูกก็มาตามที่ยายก็ได้มา
อันนี้ดอกอะไรอ่ะ
ดอกอัญชันเนี่ยลูกรู้มานี่พักเนียนมีประโยชน์ต่างเพศเลยลูกรู้ไหมอ่ะนี่แม่เท่าติดเก็บมานั้นมาทำข้าวยำมัน เข้าใจไหมลูกมีประโยชน์ต่างเพศเลย
<laughs>
<laughs>
ค่ะเป็นอย่างไรบ้างคะกับครอบครัวน่ารักน่ารักครอบครัวนี้จะเห็นได้ว่าคุณตาคุณยายและหลานๆร่วมกันทำข้าวยำกันสนุกสนานเลยค่ะอีกอย่างหนึ่งเห็นไหมคะเด็กๆรู้จักรับประทานอาหารและก็รับประทานผักกันด้วยค่ะค่ะข้าวยำเป็นอาหารพื้นบ้านของทางภาคใต้ข้าวยำประกอบด้วยผักพื้นบ้านหลายชนิดที่สามารถหาเองได้ตามบ้านและในชุมชนซึ่งล้วนแล้วแต่มีคุณค่าทางโภชนาการเรียกได้ว่าข้าวยำเป็นทั้งอาหารและยาในคราเดียวกันค่ะนับเป็นภูมิปัญญาในการสรรหาผักพื้นบ้านสมุนไพรมาประกอบในการทำข้าวยำของชาวปากใต้ที่ให้ทั้งรสชาติและคุณค่าทางโภชนาการครบทั้ง5หมู่ในจานเดียวกันในข้าวยำมีส่วนผสมของข้าวสวย1ทัพพีให้พลังงาน80กิโลแคลอรี่ ผักหั่นฝอย2ทัพพีให้พลังงาน11กิโลแคลอรี่มะพร้าวคั่ว1ช้อนโต๊ะให้พลังงาน45กิโลแคลอรี่ปลาป่น1ช้อนโต๊ะให้พลังงาน26กิโลแคลอรี่น้ำข้าวยำบูดู1ช้อนโต๊ะให้พลังงาน30กิโลแคลอรี่ส้มโอ1กลีบขนาดกลางให้พลังงาน35กิโลแคลอรี่และพริกขี้หนูป่น1ช้อนชาให้พลังงาน17กิโลแคลอรี่ในข้าวยำรวมพลังงานแล้ว244กิโลแคลอรี่ค่ะค่ะข้าวยำเป็นอาหารจานเดียวที่ให้สารอาหารทางโภชนาการครบทั้ง5หมู่ค่ะค่ะนอกจากนั้นแล้วนะคะในข้าวยำยังมีเส้นใยอาหารช่วยในการขับถ่ายได้ดีอีกด้วยค่ะค่ะถ้าคุณอยากจะสวยหุ่นดีหันมารับประทานข้าวยำกันเยอะๆนะคะค่ะสนใจข้อมูลเพิ่มเติมสามารถค้นหาได้จาก Google พิมพ์คำว่าข้าวยำค่ะสำหรับวันนี้สาระดีๆคลิกที่นี่ click สุขภาพสวัสดีค่ะ